นี่ขนาดบอกว่าสูงแล้วนะ
เอ้าอำนาจความคิดถึงร้องแล้วไงแม่ร้องเยอะด้วยนะ อ๋อจะอัดใหม่อีกรอบนึงได้ไม่มีปัญหาอ่ะอัดยังจ๊ะ อัดแล้วนะมา ไม่ใช่อัดกล้องหน้านะ กล้องหลังนะ อำนาจแห่งความคิดถึง ฝังตรึงให้คอยคะนึงรำหา แม้เพียงวันเดียวไม่ เห็นหน้า พาร้อนรน เฝ้ากังวล หัวใจเลื่อนลอย ทำไมครับแม่ ถ่ายไม่ตรงหน้าร้องไม่เป็นไรคุณแม่ไม่ต้องดูภาพก็ได้ฟังเสียงเขาแนบหูนี่ เปิดแนบหู จะบอกแล้วลืมอัดถ่ายไม่ใช่ลืมกด
ถ้าจะจริงด้วยที่แม่แลบลิ้นแล้วอ่ะ
นะ นอกจากถ่ายไม่ตรงแล้วไม่ได้กดอีก เอาคุณแม่เราสับให้หนูนี่มา
แม่
มาเลย
นี่
ผมใส่ชอบจริงเอามาถือให้หนูเอามาให้หนูมานี่ อาจารย์มาขออีกทีอำนาจความคิดถึง
แม่ยิ้มด้วยแม่
อำนาจแห่งความคิดถึง ฝังตรึงให้คอยคะนึงรำหา แม้เพียงวันเดียวไม่เห็นหน้า พาร้อนรน เฝ้า กังวล หัวใจเลื่อนลอย ถ่ายแล้วนะจ๊ะถ่ายแล้วนะ34 วินาทีนะครับลองเปิดฟังดูนะคุณแม่นะครับนะ
โอ้แล้ว
เข้าไปในแกลเลอรี่นะคุณแม่นะแล้วกดเข้าไปดูนะ
นี่พิเศษเลยนะเนี่ย
ขอบคุณมากครับคุณแม่ครับ
แม่บอกอะไรนะขออีกสักรอบ
นั่นคือโทรศัพท์แม่จ๋าผิดด้านแม่กลับหัวแม่
นี่โทรศัพท์แม่ของจริงๆไหมเนี่ย
ของแม่เขาจริง เมื่อกี้เอาปุ่มไปข้างบนเอาไว้ข้างล่างกดจ้าคุณแม่จ๋า ฮะ ได้ แม่สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ